สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูจะมาสอน วาดรองเท้าคัชชูสีแดงกันนะคะ ตรงกับวันอาทิตย์พอดีเลย วันอาทิตย์สีแดงเนาะวันนี้ก็เลยอยากจะมาวาด accessory นะคะ เครื่องอแต่งกายนะคะ ที่เป็น accessory ก็มีพวก รองเท้ากระเป๋าแล้วก็เครื่องประดับนะคะ ที่ใช้ในการแต่งกายของเรานะคะ นอกจากเสื้อผ้าแล้วนะคะ ครูปูจะมาสอนวิธีการ <coughs> ขออภัยค่ะ แบ่งนะคะ แบ่งสัดส่วน ของ รองเท้าส้นสูงนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ครูจะร่างภาพให้ทุกคนนะคะ ได้ชมกันก่อนนะคะ ก่อนที่ครูจะไประบายสีนะคะ อันนี้นะคะ เรา ความยาวตรงนี้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ นี้นะคะ ส่วนช่วงนี้ เท่ากับช่วงนี้นะคะ กะ ระยะนะคะ จากนั้นนะคะวิธีลากนะคะ เราจะเริ่ม เราได้โครงร่างเส้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะลาก ผ่านแต่ละจุดนะคะ จุดนี้เราลากผ่าน มาช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ลากลงมาผ่านตรงนี้ แล้วก็ลากมา นี่นะคะ ล่าง โดยใช้เส้นแกน นะคะสำหรับมือใหม่ฝึกวาดครูก็จะร่างภาพให้ชมกันนะคะ ก่อนที่ครูจะ freehand แล้วก็ลงสีน้ำให้ดูกันนะคะ ตรงนี้ก็ จะขึ้นมา จากจุดนี้ประมาณนี้นะคะ โค้งเส้นนะคะ เป็น พื้นรองเท้าด้านในนะคะ ตรงนี้ก็เน้น เป็นขอบ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ลากมาประมาณนี้นะคะ กะมา ช่วงพื้นรองเท้านะคะ อยู่ประมาณนี้ เราลากจากเส้นนี้มา แล้วก็ลากพื้นรองเท้านะคะ เป็นสีดำ จากนั้น เอ่อ นี่แกนใช่ไหมคะ ส้น โผล่มาประมาณนี้นะคะ โค้งลงมารับกับ เส้นนี้ ส่วนเส้นนี้นะคะ เราก็ ตรงนี้โค้ง โค้งหน่อยนะคะ แล้วก็ลาก มา ขออภัยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ลากมาเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวปุ๊บ ยังลบลบหน่อยนะคะ หายังลบไม่เจอ จะลบช่วงนี้ออกก่อนนะคะ ส้นเท้านะคะ ลากมา สัมผัสกับเส้นนี้นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ล่างเส้นอีกข้างหนึ่ง เส้นนี้ก็ใช้เส้นเดียวกันเลยนะ สำหรับมือใหม่ที่จะวาดรองเท้าสีแดงนะคะ เขาจะมีแต่หนูน้อยหมวกแดงเนาะ เราวาดรองเท้าสีแดง วันอาทิตย์สีแดงกัน จากนั้นนะคะก็ลากเส้นแกนลงมานะคะ ล่างเส้นแกนลงมา นี้ก็ใช้เส้นเดียวกันนะ แล้วก็ล่างตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ด้านนี้นะคะจะแบบเท่ากันน่ะ เส้นที่แบ่งนะคะ เท่ากันหมดเลยทุกส่วนนะคะ จากนั้นเราก็โค้งตรงนี้นะคะ เป็นส้น แล้วเราก็ลากตรงนี้มา ตรงนี้ก็ขนานไปนะคะ จากนั้นเราก็ลากเส้นนี้มานะคะ ตรงนี้พอดี แล้วเราก็ลากโค้งเส้น มาบรรจบกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้ฐาน ส่วนปลาย ส้นเท้า ปลายเท้านะคะ ปลายเท้า ตรงนี้เราก็ลากโค้งมาถึงจุดนี้นะคะ แล้วก็ใส่เส้นฐาน โค้งมานะคะ ตรงเส้นนี้ แล้วก็โค้ง ส่วนส้นรองเท้านะคะ ลากมา ช่วงส้นพอดีเลย จากนั้นเราก็โค้งนะคะ พื้นรองเท้าด้านในนะคะ นี้ก็เราก็จะได้ครูปูร่างภาพให้ดูพอจะงงไหมคะ พอจะงงไหม <laughs> พอจะเข้าใจไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการวาดรองเท้านะคะ ครูปูร่างให้ตรงสองส่วนนี้ สามส่วนนะคะ ก็เท่ากันนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปครูจะมาวาดระบายสีน้ำให้ชมกันนะคะ วันนี้เราจะมาระบายวาดรองเท้าสีแดงกันค่ะ พอจะเข้าใจไหมคะ ลอง ฝึกวาดตามนะคะ อ่า ตรงนี้ก็ใส่ ช่วงขอบด้านในด้วยนะคะ แล้วก็เรียวหายนะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ จะทำให้ดูมีความลึก ถ้าเราจะระบายสีก็เดี๋ยว ครูจะมาระบายสีน้ำให้ชมกันนะคะ เอาละค่ะ วาดเสร็จไปแล้วนะคะ จากนั้นครูจะมาร่างภาพด้วยดินสอเลยนะคะ สำหรับมือเก่านะคะ มือเก่ามือใหม่ผ่านไปแล้ว มือเก่าก็มาเลยนะคะ ก็ โค้งลงมานะคะ โค้งลงมา ใช้ความ ยาวหน่อยนะคะ ขอ ขออภัยค่ะ อืม นี่นะคะ ก็ครูจะ ร่าง ช่วงนี้ให้ ชมกันนะคะ แล้วเราก็ ลาก ตรงนี้นะคะ โค้งนะคะ จากนั้นก็ใส่ เส้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานนะคะ ฐานรองเท้า พื้นรองเท้านะคะ พื้นฐาน ครูก็จะร่างด้วยดินสอให้ทุกคนได้ ชมกันนะคะ รับชมกัน จากนั้นเราก็ ลาก ส้นรองเท้านะคะ ส้นรองเท้าก็ต้องขนานกับเส้นนี้นะคะ นี้นะคะ ถ้าเราลากแบบ freehand นะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้น ครูจะลาก เส้นตรงนี้นะคะ เส้นตรงนี้ โค้งลงมานะคะ จากนั้นเส้นนะคะ ลากลงมา ตรงนี้ก็เท่ากับ ปลาย ปลายส้น ปลายเท้านี้นะคะ ปลายเท้าอยู่ตรงช่วงนี้พอดีเลย จากนั้นแล้วก็ โค้งเส้นนะคะ แล้วเราก็ ลากเส้น ตรงนี้ก็ใส่ ขอบรองเท้าด้านในนะคะ ลาก เส้นลงมาแบบนี้ ลากลงมาบรรจบกันกับเส้นนี้นะคะ จากนั้นก็ ลากส้นเท้า ให้ให้ตรงกับเส้นนี้นะคะ ส้นนะคะ ให้ให้ยาวออกมาหน่อย เอ่อ ให้ตรงกันนะคะ อันนี้นะคะครูก็มาร่างภาพให้ดูกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ระบายสีกันนะคะ วันนี้จะใช้สีแดงนะคะ เป็นวันอาทิตย์สีแดงครูปูมาทำคลิปก็เลยมีแรงบันดาลใจนะคะ ในการระบายสีแดงกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาระบายกันเลย สักครู่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ จะระบายสีกันนะคะ ใช้สีแดงนะคะระบาย วันนี้เราจะใช้สีแดง สำหรับระบายรองเท้านะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ ก็จะใช้สี สีแดงนะคะลง ครูปูใช้พู่กันเบอร์สิบนะคะ เราก็ ลง ออกสีชมพูหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว สีแดง อืม น่าจะเป็นสีแดงนี้นะคะ ก็ระบายไปเลย สีแดง ให้เข้มนะคะ เว้นช่วง ความมันวาวไว้หน่อยก็ได้นะคะ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ลงตัดเส้น ด้วยสีแดง พู่กันปลายแหลมนะคะ จะได้ วาดได้ ง่ายขึ้นนะคะ ลง อันนี้ก็ลง ระบายสีแดงไปเลยนะคะ ให้เข้มนะคะ ก็เป็น เครื่องแต่งกายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ครูเคยอ่านเจอเขา บางทีบทสัมภาษณ์นะ เขาบอกว่าการแต่งตัวของคนเราเนี่ย แค่อาจจะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีรองเท้าที่แบบดูดีแพงๆ ไม่ถึงกับต้องแพงอะนะคะ <coughs> รองเท้าเนี่ยช่วยส่งเสริมบุคลิกของเราได้นะคะ จากที่เราใส่เสื้อยืดธรรมดากางเกงยีนธรรมดา แต่เราใส่รองเท้าที่แบบดูแพงดูหรูขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้การแต่งกายของเราดูดีขึ้นมานะคะ ในฉับพลันทันใดเลยนะคะ อันนี้ก็อ่านสัมภาษณ์นะคะ บางคนจะเน้นรองเท้านะคะ แต่ว่ารองเท้าเนี่ยเก็บสะสมไว้ไม่ได้นะคะ ครูปูเคยเจอประสบการณ์แบบมันหลุดลอกออกหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเก็บไว้นานแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่อะ แล้ววันที่เราเอามาใส่ ก็จะเป็นประเภท <laughs> หลุดออกเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ คือบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องมีมากมายนะคะ ในทางอะไรนะ ธรรมะนะคะ ในทางธรรมะ บอกว่าก็ใส่ได้ทีละคู่อะไรแบบนี้นะคะ ก็แต่ละคนก็มีมุมที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความสุขที่แตกต่างกันไปนะคะ เราก็ไม่ไปก้าวก่ายกันนะคะ ในสิทธิของแต่ละบุคคลนะคะ ทุกคนบางคนก็ชอบสะสมรองเท้านะคะ โกโบก็มาวาดระบายสีให้ดูเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ รองเท้าส่งเสริมบุคลิกของเราทำให้เราดูดีขึ้นได้นะคะ ดังนั้นก็จริงๆแล้วก็สำคัญนะคะ เราก็มีรองเท้าที่เหมาะกับบุคลิกของเรา จะได้เสริมสร้างบุคลิกให้ดูดีมีสง่าขึ้นมานะคะ ครูก็พูดไปเรื่อยเลยนะคะ มาวาดให้ชมกันด้วย แล้วก็ระบายสีน้ำไปด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งฝึกวาดครูก็ได้สอนวิธีการร่างภาพไปแล้วนะคะ ดังนั้นก็ลองไปร่างภาพกันดูแล้วก็วาดกันดูนะคะ ต่อไปครูปูก็จะมาใส่ส้นเท้านะคะ ส้นเท้าใส่ออกสีน้ำตาลนะคะ ส้นเท้าออกสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มหน่อยนะคะ น้ำตาลเข้มหน่อย ผสมดำนิดนึงนะคะ ช่วงส้นเท้านะคะ เราก็ระบายสีไปเลย เป็นรองเท้านะคะ คัตชูนะคะ รองเท้าส้นสูง เสริมบุคลิกของเราให้ดูดีมีสง่านะคะ จากนั้นเราก็ระบายสีด้านในนะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้มหน่อยนะคะลง ระบายเว้นช่วงขอบไว้นะคะ สักครู่นะคะ ต้องใช้สีเนื้อนะคะ ลงด้วยนะคะ สีเนื้อ เป็นพื้นนะคะ เป็นพื้นรองเท้าด้านในนะคะ เราก็จะลงสีเนื้อช่วยด้วยนะคะ ตรงนี้นี่นะคะ ครูก็จะลงให้ทุกคนได้ชมกัน เดี๋ยวเราค่อยมาไล่แสงเงาอีกทีหนึ่งนะคะใส่ส้นรองเท้านะคะ ให้ดูเข้มขึ้น ตรงนี้เราก็เน้นนะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมาตรงนี้ก็เน้นช่วงขอบรองเท้านะคะขึ้นมาเป็นด้านในนะคะ ผสมสีดำลงไปหน่อยนะคะ ในสีน้ำตาล เพื่อผลักน้ำหนักขึ้นมา แล้วก็เพิ่มช่วงส้นเท้านะคะ ส้นเข็มให้เข้มขึ้น แล้วก็ลากตรงนี้นะคะ เป็นพื้นรองเท้า ตรงนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นสีดำนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ตัดเส้นตรงนี้ด้วยนะคะ ลากเส้นลงมา ระบายส้นเท้า ส้นรองเท้านะคะ ผสมสีน้ำตาลหน่อยนะคะ จะใช้สีน้ำตาลลงผสม ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้นตรงนี้ด้วยสีดำจากนั้นเราก็ระบายด้านในนะคะ เป็นสีน้ำตาล ให้เข้มขึ้นนะคะ ตรงช่วงนี้ก็เน้นขึ้นมาด้วยสีน้ำตาลใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ผสม ให้เข้มขึ้นช่วงปลายอืมอันนี้นะคะ เราก็จะมาลากช่วงรองเท้ากัน ช่วงด้านในนะคะ ลงสีเนื้อ ให้จางนะคะ ตัดเส้นสีแดงตรงขอบนะคะ ตรงนี้นะคะ เน้นสีแดงขึ้นมานะคะ ให้มีความมันวาว ด้านนี้ก็ลงเข้มไปเลย ตรงนี้ก็ลงตัดเส้นขอบขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นขอบด้านในเน้นขึ้นมา พอจะมองเห็นกันไหมคะ ระบายสีขอบให้เข้มขึ้นนะคะ อืม เป็นยังไงบ้างคะ พอจะดูออกกันไหมคะ ดูออก <laughs> หมายถึงดูออกว่าเป็นรองเท้าส้นสูงกันหรือยังคะ วันนี้ครูก็มาวาดรูปรองเท้าสีแดงนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในวันอาทิตย์ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ใครที่อยากฝึกวาดรองเท้าส้นสูงดูก็ลองนะคะ ครูปูก็ได้สอนวิธีการร่างภาพไว้แล้วนะคะ สำหรับมือใหม่ ทุกคนก็จะได้ลองฝึกกันง่ายๆนะคะ สำหรับใครที่อยากจะลากแบบฟรีแฮนด์สบายๆนะคะ ก็ลอง ลองฝึกวาดกันดูนะคะ ต้องใช้ความกล้าหาญที่จะลากเส้นนะคะ สำคัญมากเลย ถ้าเรามีความกล้าหาญนะคะ ทุกอย่างก็จะง่ายนะ ลอง ลองกล้าที่จะลากเส้นกันนะคะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจ <coughs> ในการวาดรูปรองเท้าวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ครูก็มาใส่ พื้นรองเท้า หน่อยนึงนะคะ เอาละค่ะ เราก็ มา ฝึกวาดกันนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ